สวัสดีครับ ผมวินจาก Penguin Mobile นะครับผมวันนี้วินก็จะมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะฮะใครยังไม่รู้นะครับว่ามันเครื่องไหนแต่ผมบอกก่อนว่า เจ้าเครื่องนี้เคยทำให้ตลาดมือถือสั่นสะเทือนมาแล้วรอบหนึ่งนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าราคาเปิดตัวเนี่ยค่อนข้างต่ำเลยนะครับแต่คุณภาพระดับโปร เครื่องนี้ครับผมจะมีชื่อว่า Realme เจ็ด Pro นะครับผมรอมแรมอยู่ที่ แปดทับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับเรามาดูในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอจะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วเท่านั้นนะครับความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสี่ร้อย พิกเซลนะครับกล้องจะมี สี่ ตัวนะครับผม สี่ ตัวนี้จะมีอะไรบ้าง Main Camera นะครับจะมีความชัดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับผมส่วนกล้อง Ultra Wide จะมีความคมชัดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับและยังมีกล้อง macro แล้วก็ mono อีกทั้งสองตัวนี้ความชัดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยด้านหน้าจะมีกล้องอยู่มุมนี้ความคมชัดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับสำหรับตัว Realme เจ็ด Pro นะครับผม ซี พี ยู ที่เขาให้มาก็คือตัว Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ Octa Core นะครับความเร็วอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ซึ่ง ซี พี ยู ที่เขาให้มาเนี่ยก็สามารถนำไปเล่นเกม หรือไม่ว่าจะเป็นดูหนังหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ G เนี่ยเราอาจจะปรับ frame rate ได้ไม่เต็มที่เหมือนแบบที่เครื่องอื่นทำได้นะครับสามารถใช้งานได้แบบว่าเล่นบ้างไม่ได้เล่นแบบเล่นเกมหนักเกินไปอ่าและแบตเตอรี่ที่เป็น built-in นะครับผมแบตเตอรี่จะมีความจุอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม ยู เอส บี Type C นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับผมรองรับ fast charge หกสิบห้า วัตต์อีกด้วยนะครับโดยตัวเครื่องเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กรัมเท่านั้นนะครับผมน้ำหนักเบามากบางโอ้ยแต่กล้องกล้องมันในนี่มากเลยนะ ใช่กล้องมันคม ส่วนเรื่องในราคาเปิดตัวเนี่ยที่บอกว่าทำตลาดมือถือสั่นสะเทือนมาเพราะว่าทั้งหมดที่ผมได้พูดไปอ่ะจัดมาอยู่ในกล่องเดียวในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นราคาที่ไม่แพงเลยสำหรับมือถือหนึ่งเครื่องที่สามารถทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมถ่ายรูปดูหนังฟังเพลงทุกอย่างครบจบในเครื่องเดียวมีทั้งหมดสามสี Blue Orange แล้วก็ Silver นะครับส่วนทางร้านเนี่ยจะมีแต่สี Silver อย่างเดียวและเครื่องของทางร้านเนี่ยก็จะเป็นเครื่องหัวโดดก็คือจะมีแต่ตัวเครื่องไม่มีกล่องไม่มีชุดชาร์จนะครับผมก็จะมีแค่ตัวเครื่องซีลอย่างนี้เลยแต่ว่าประกันยังไม่เดินนะครับเพราะเครื่องเนี่ยยังไม่ถูก activate ไม่เปิดใช้งานมาก่อนเลยนะครับจอแสดงผล Super AMOLED นะครับผม ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสีนะครับตัวจอแสดงผลเนี่ยก็จะมีรูตรงนี้มุมบนตรงนี้เป็นสำหรับกล้องหน้านะครับความกว้างวัดจากแนวทะแยงเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วนะครับวัสดุรอบเครื่องนะครับผมก็จะเป็นกระจก Gorilla Glass สามบวกนะครับเป็นกรอบพลาสติกนะครับระบบเซ็นเซอร์ก็จะมีระบบสแกนลายนิ้วมืออยู่ใต้หน้าจอนะครับผมซึ่งเวลาการใช้งานก็คือเหมือนกับว่าทับลงไปนี่เลยนะครับผมแล้วก็มีระบบจดจำใบหน้าระบบหมุนภาพอัตโนมัติตรวจจับแสงปรับความสว่างอัตโนมัติตรวจจับความเคลื่อนไหวของตัวเครื่องได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีระบบเปิดปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนานะครับผมกันน้ำได้ชั่วคราวด้วยใช่ มีสีให้เลือกเขาพูดไปแล้ว ตัวนี้ยังรองรับอยู่แค่ สี่จี นะครับ สามารถใช้งาน Nano SIM ได้รองรับของซิมการ์ดนะครับ มี Hybrid SIM ก็คือใส่ได้ทั้งซิมการ์ดและ memory นะครับครับตัวนี้นะครับผมก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ใช้บลูทูธส่วนตัวนี้นะฮะ แล้วก็ช่องเสียบหูฟังนะครับ สามจุดห้า มิลนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน media เนี่ยมันจะมีไฟแฟลช แอล อี ดี นะครับ ขนาดภาพสูงสุดอะรับได้ถึง เก้าพันสองร้อยสี่สิบแปดคูณหกพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ พิกเซลนะครับ มีระบบกันสั่นค้นหาใบหน้าอัตโนมัติ เทคโนโลยีถ่ายภาพอัจฉริยะขึ้นอ่าชู ห้า นิ้ว กดถ่ายภาพเลย โหมดหน้าสวย ใครไม่สวยก็ใช้อันนี้ก็สวย ถึงเป็นผู้ชายใช้เฮียนี่ก็สวย ตั้งเวลาถ่ายภาพอัตโนมัติ โหมดถ่ายภาพแบบพาโนรามาหรือว่าจะเป็นระบบโฟกัสภาพ โหมดถ่ายภาพช่วงการรับแสงสูง ก็คือใช้สำหรับแบบว่าถ่ายภาพตอนกลางคืน ให้มีความสว่างมากขึ้นนะครับผม บันทึกวิดีโอระดับ เอช ดี นะครับ สามสิบทับหกสิบทับหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับต่อวินาทีนะครับผม หรือสามารถบันทึกวิดีโอระดับ โฟร์ เค โอ้ตัวนี้ก็ โฟร์ เค ได้ด้วย สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ ในส่วนของลำโพงนะครับผมลำโพงจะเป็นสเตอริโอนะครับ ระบบเสียงเป็น Dolby Atmos นะครับ แล้วก็มีระบบเสียง Hi-Res Audio อีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือเครื่อง Realme เจ็ด Pro นะครับผม ในราคาเพียง หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับผม หกพันสองร้อยเก้าสิบ เนี่ยที่คุณลูกค้าจะได้ไปก็คือมีแค่เครื่องอย่างเดียวนะครับ เป็นซองแบบนี้เลยนะครับ นี่ ใครสนใจยังไงก็สามารถทักเพจ Penguin Mobile เข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะเดินไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้นะครับจำนวนเครื่องมีจำกัดนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับผมไปกด follow ใน ไอ จี ในแล้วก็ยังมี TikTok อีกนะครับสำหรับวันนี้เราก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วอย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่ง ครับผมวันนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ